สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีวิไลโนเล e เซ็ Center ศูนย์รวมการเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัดขั้นตอนการสมัครสมาชิกกับซ i ว i ไลขั้นตอนที่1ท่านสามารถคอลิง์มสมัครจากผู้แนะนำของท่านขั้นตอนที่2เข้าสู่หน้าสมัครสมาชิกและกรอกข้อมูลดังต่อไปนี้ให้ครบถ้วนค่ะช่องที่1ใส่ชื่อนามสกุลจริงของท่าน ช่องที่2ใส่ชื่อที่ต้องการให้แสดงบนระบบช่องที่3ใส่เลขบัตรประชาชนทั้งหมด13หลักและช่องสุดท้ายใส่เบอร์โทรศัพท์ของท่านค่ะจากนั้นให้ท่านตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยเมื่อถูกต้องแล้วให้ติ๊กเครื่องหมายถูกบนกล่องสี่เหลี่ยมและคลิกปุ่ม Register ได้เลยค่ะระบบจะแสดงหน้าต่างสำเร็จพร้อมให้รหัสสมาชิกและรหัสผ่านของท่านค่ะ ในส่วนนี้อยากแนะนำให้ท่านบันทึกภาพเพื่อเป็นข้อมูลในการใช้เข้าสู่ระบบในขั้นตอนถัดไปค่ะจากนั้นให้คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบสมาชิกโดยท่านต้องกรอกรหัสสมาชิกและรหัสผ่านจากนั้นกดปุ่มล็อกอินค่ะระบบจะเข้าสู่หน้าจอ member profile ให้ท่านเลือกแถบเมนูด้านบนหน้าจอเลือกคำว่าสมาชิกจากนั้นกดคำว่า profile ระบบจะให้ท่านทำการเพิ่มข้อมูลส่วนตัวดังนี้ค่ะ 1. อัปโหลดรูปโปรไฟล์โดยไฟล์ภาพจะต้องเป็น jpg, gif หรือ png เท่านั้นค่ะ 2. กรอกข้อมูลส่วนตัวโดยท่านสามารถแก้ไขข้อมูลได้เพียง3ช่องสุดท้ายเท่านั้นได้แก่ชื่อที่ใช้แสดงผลอีเมลและเบอร์โทรศัพท์จากนั้นกดบันทึกค่ะ 3. บัญชีธนาคารให้ท่านเลือกบัญชีธนาคารที่ต้องการรับรายได้จากนั้นใส่เลขที่บัญชีและกดบันทึกค่ะ 4. ที่อยู่ส่วนตัวให้กรอกที่อยู่ปัจจุบันของท่านเมื่อกรอกครบแล้วให้กดบันทึกค่ะ 5. ที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าให้ท่านกรอกที่อยู่ที่ต้องการจัดส่งสินค้าให้ครบถ้วนแล้วกดบันทึกค่ะ 6. ความปลอดภยัยท่านสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้โดยกรอกรหัสผ่านใหม่ให้ครบ2ช่องจากนั้นกดบันทึกระบบจะแสดงหน้าต่างบันทึกข้อมูลสำเร็จเป็นอันว่าท่านอัปโหลดโปรไฟล์ได้อย่างครบทั่วแล้วค่ะและขั้นสุดท้ายคือการยืนยันตัวตนหรือ Verify KYC ให้ท่านเลือกแถบเมนูด้านบนหน้าจอเลือกคำว่าสมาชิกจากนั้น กดคำว่าส่งเอกสารโดยสิ่งที่ท่านต้องทำคืออัปโหลดเอกสารทั้งหมด5อย่างด้วยกันค่ะได้แก่บัตรประชาชนสมุดบัญชีธนาคารการยืนยันตัวตนผ่านใบหน้าหน้าหนังสือรับรองกรณีเป็นนิติบุคคลและใบพพ20สำหรับนิติบุคคลที่จดแวตสามารถออกใบกำกับภาษีได้นั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็เป็นสมาชิกกับซิวไลได้แล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ